สวัสดีท่านผู้ชมช่องสามแสบแมวมหาเฮงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางตัวเลขธูปเสี่ยงทายหวยลาวพัฒนาของน้องจิ๋วมารวยกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมแอดขอย้ำว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงทายผลรางวัลหวยลาวพัฒนาเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับธูปเสี่ยงทายนี้นะคะ จะเป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 ส่วนเลขธูปของจิ๋วมารวย งวดวันจันทร์ที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา แนวทางเลขธูปก็สอบผ่านนะคะ เข้าชุดตัวแปลงที่แอดจัดไว้ให้ ชุดที่ 7744 ซึ่งผลหวยลาวพัฒนาผลออกมาที่ 542774 ค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ติดตามคลิปวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ น่าจะได้โชคจากน้องจิ๋วมารวยค่ะ ตอนนี้แอดปล่อยให้น้องจิ๋วมารวยเขาเล่นก่อนนะคะ วันนี้จับตอนกลางคืนค่ะ ไม่ได้จับช่วงเช้าพอดี แอดก็นั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานของแอด เขาก็เข้ามาป่วนค่ะ ชอบมาอ้อนค่ะ เวลาแอดนั่งทำงานส่วนตัวอยู่ ก็เลยคว้ามือถือถ่ายคลิปเขาไว้ได้ทัน เห็นเขาร่าเริงแบบนี้นะคะ แอดจะนำธูปมาให้น้องจิ๋วลองเสี่ยงทายดูค่ะ เดี๋ยวต้องลองก่อนนะคะว่าน้องจะคาบให้ไหม ปล่อยให้เขาเล่นก่อนค่ะ น้องจิ๋วครับ พอได้แล้วครับ พอได้แล้วลูกมา น้องจิ๋วมารวยเดี๋ยวคาบธูปเสี่ยงทายให้ท่านผู้ชมหน่อย เอ้า ยื่นให้ปุ๊บคาบปั๊บเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เก่งค่ะ ไม่ค่อยจะอิดออดเท่าไหร่ คือเหมือนน้องก็จะรู้แล้วว่าถ้าแอดเอาธูปมาให้เนี่ย ก็จะคาบให้ทันทีเลย เมื่อก่อนนี้ยากค่ะ ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะยอมคาบธูปให้ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะชินแล้วค่ะ วันนี้ยังไงครับ ให้โชคแม่ๆพ่อๆอีกนะครับ น้องจิ๋ว ไปเดี๋ยวแม่แอดเอาไปจุดให้ท่านผู้ชมนะ เอาแท่งนี้ปังๆนะลูกให้เข้าหวยลาวพัฒนางวดของวันจันทร์ที่ 1 ตุลาคมนะครับ แท่งนี้นะครับ ตอนนี้แอดนำธูปมาจุดให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะปล่อยให้ธูปเขาไหม้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปเลขธูปที่จุดได้ในวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังอีกครั้งค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ หวยลาวพัฒนามาพร้อมกับรัฐบาลไทย ถ้ามีงบนะคะ แอดอยากจะให้นำแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของน้องจิ๋วมารวยเนี่ยติดไปที่รัฐบาลไทยไว้หน่อยนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าเลขธูปของจิ๋วมารวยเนี่ยน่าจะมาที่รัฐบาลไทยด้วยค่ะ โอ้ตัวแรกมาก็เป็นเลข7เลยนะคะ หวังว่าคงจะไม่ใช่เลขเก่านะคะ ในคลิปนี้ไม่มีเลขฝันนะคะ แอดไม่ได้ฝันอะไรเลยค่ะ ก็ครั้งสุดท้ายที่ฝันก็คือ ก็ยังฝันเห็นคุณพ่ออยู่ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปทางช่องของเชฟทีปเนี่ย วันนี้เชฟทีปไลฟ์สดให้แนวทางเลขธูปโค้งสุดท้ายขอกับปู่นพเก้าเก้าเศียรค่ะ ก็จะมีแนวทางเลขฝาเครื่องดื่ม ซึ่งแอดเอาเครื่องดื่มไปให้คุณพ่อเมื่อช่วงสายๆพร้อมพวงมาลัย เพราะว่าแอดฝันเห็นคุณพ่อ แต่ว่ารอบนี้คุณพ่อไม่ได้พูดอะไร ก็คือมาหาเฉยๆค่ะ แอดก็เลยตื่นมาก็เลยไปไหว้พ่อก่อน แล้วก็ตั้งใจนำเครื่องดื่มไปให้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เลขอะไรก็จะลองนำมาเสี่ยงดวงกับรัฐบาลไทยดู ปรากฏว่าได้เลขตามนี้นะคะ เลขฝาเครื่องดื่มค่ะ ก็จะเป็น 643 แล้วก็ส่วนด้านใน 069 ซึ่งตรงกับอายุของคุณพ่อตอนที่คุณพ่อเสียค่ะ คุณพ่อเสียอายุตอน 69 ก็ลองนำไปเสี่ยงดวงดูนะคะ รัฐบาลไทยของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ค่ะ ตอนนี้เลขธูปหวยลาวพัฒนาของน้องจิ๋วมารวยได้มาครบทั้ง 4 หลักแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 เลขธูปน้องจิ๋วมารวยมาที่ 7172 อย่าลืมติดตัวแปลง 77 เป็น 11 อีกชุดนะคะ ก็จะได้ 1172 เพิ่มมาอีก 1 ชุดค่ะแอดจะจัดชุดเลขสำหรับให้ท่านผู้ชมดังนี้นะคะ 7 1 7 1 7 2 2 7 7 และสำหรับชุดตัวแปลง 1 1 7 2 1 1 ส่วนเลขชุด 2 หลักมีให้ดังนี้ค่ะ 7 1 7 2 7 7 2 1 และชุดตัวแปลง 11 ค่ะ แอดขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องสามแสบแมวมหาเฮงด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลหวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยกันค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและน้องจิ๋วมารวยนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ และพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แอดด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นการช่วยการเปิดการมองเห็นของทางช่องนะคะ ตอนนี้ บางท่านก็แจ้งแอดมาว่าหาคลิปน้องจิ๋วมารวยไม่เจอค่ะ ยังไงต้องขอแรงแม่แม่พ่อพ่อน้องจิ๋วมารวยหน่อยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วพบกับแอดได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ